สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พากันมากินแจ่วฮ้อนหมูเด้อค่ะพี่น้องค่ะเอาบักหลาหน่อยอ่ะละละละเอากินกินฮ้อนๆนี่ล่ะสูสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยู่บอก อยู่บอกเอามาจากจานนี้
นั่นพี่น้อง แบบว่าฮ้อนคัก
ห่อนๆเลย <laughs> ดูตำปากจับจับ
อ่ะ ปลาคือฮ้อนแท้ล่ะสิกินได้บ่ล่ะ
อยู่บอก กินได้ไหมเนาะ
อ่ะปลาคีบเอาเลยมันมันร้อน
ดูน้องยูดิน้องยูบอกกินได้ไหมเนาะวะ
น้องยูกินไม่ได้หรอกลูกมองแต่มาม่ากินนี่แหละ
เสร็จโจร
มาพี่น้อง น้ำจิ้มแจ่วฮ้อน
เสร็จเลย
ได้ไปด้านข้างอ่ะป้าจะเอาไหม
แป๊บนึง
นี่นะ มากินน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะ จ้ะจ้ะ เป็นไงล่ะ อืม
โอ
อืม้ มาเอามา
ร้อนๆเลยร้อนๆเลยดูดูตำมือตำมือดูตำมือ
หอนๆเลยพี่น้อง
อยู่บอกกินด้วยดิ
อื ม อืม มามาทางนี้ อืม
อืม
แซ่บบ่
อืม
บ่จิ้มกับแซ่บจิ้มกับเป็นอีกรสชาติหนึ่งค่ะ
อร่อยครับ
หมูสามชั้น
อืม
อืม อืม
อร่อยมาก อร่อยมาก
ฟิวอยากกินแต่กินไม่ได้นะครับ อืม ลองแซ่บ
อืม
อืม อืม จะหั่นหมูกับนัว
อืม อร่อยมาก
โอ้มันห่อน
อายุตำหน้า
มากินกับมาม่าเลย หาเดือนกว่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะแป๊บแป๊บ
อืม
แต่มาผู้เลี้ยงบ่แป๊บได้ค่ะ โดนแทะ อืม
อืม
อร่อย อืม เขาเรียกว่าแจ่วฮ้อนลูก
อืม
อืม ที่มาของคำว่า ฮ้อนลวกปาก
อืม ร้อนมาก
ใส่หมูติดมันได้พี่น้องเด้อเวลาเห็นกินมันค่อยแซ่บ อืม
อืม
คือบอกอยู่อยากแซ่บด้วย มาแซ่บกับมาม่ามา เนี่ยค่ะพี่น้องคะมีทั้งอ่าพริกแกงเนื้อนะคะแล้วก็พริกแกงหมูนะคะพี่น้องคะชุดหนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทส่งฟรีโอนนะคะถ้าเฉพาะอ่าพริกแกงเนี่ย ยังไม่รวมส่งเนี่ยรวมส่งหนึ่งแพ็คเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทถ้าสองแพ็คเนี่ยส่งฟรีเลยค่ะพี่น้องคะ อ่าวัตถุดิบวัตถุดิบหลักคือเนื้อสันในนะคะ หมูสันในแล้วก็เนื้อสันใน ไม่ใส่สารกันบูดด้วยพี่น้อง อร่อย
อืม อืม ขอบคุณครับอืม
ข่อยรถตัวแม่ข่อยน้อง แม่ข่อยยืนอยู่ กันแดดในร้าน ป้ากินสัว
อืม
อืม อร่อย
ใส่ผักก็อร่อยเลย
อืม
อืม มัน
ว่าไงลูก เดี๋ยวเมืองหนังบุญอ่ะ
อืม เห็นไหม เห็นไหม มองตาไม่กระพริบเลยเว้ย
กินไหมลูก เล็กหน่อยกินไม่ได้หรอพี่น้อง เดี๋ยวแต่มึง อืม มันห่อนลวกปาก
อืม
อืมอืม เดี๋ยวยูโตยูก็ได้กินลูก
อร่อย
น้ำจิ้มไม่ต้องใส่หลายหรอกพี่น้อง เพราะน้ำจิ้มมันเข้มข้น ไปไหนล่ะ
อืม
ไปอยู่กับยายไหม
อืม โอ้
เอาเนี่ยมาเชียงใหม่กันพี่น้อง
บินได้
แมงวันไม่กวน คุยกับยูหน่อยครับ ไม่
อืม
อาบน้ำอยู่เด้อ
อืม
อร่อยครับ อืม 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 ตับหมู
อร่อย
อร่อยค่ะ
นัว
ผัก ไปไหนน่ะมานี่มา อืม
สุดยอดอีหลีว่ะ
หอมพี่น้อง อืม มา อร่อย แซ่บพี่น้องมากินให้พี่น้องว่าแซ่บหรือแซ่บพี่น้องค่ะอันพี่น้องถามหาแม่แม่แม่ยายคุณป่านะคะถามหาน้องยูเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าทำไมไม่เอาน้องยูอ่าเข้าคลิปด้วย อ่าพี่น้องนี่แหละเอาของมาแล้ว พาน้องยูเข้ามาแล้วนะคะ เนี่ยพี่น้องน้องยูอืมนั่งพี่น้อง เดี๋ยว
ไม่ได้หม้อแล้วหรอก
อืม
อ้วนดีก็กิน
บ่อยู่ซื่อๆค่ะ พี่น้องคะเนี่ยกระโดดต้องน่องต้องน่องอยู่นี่แหละค่ะ เนี่ย เห็นไหม อยู่ๆไปแล้วนะคะแม่แม่ยายยาย พบกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า